My style is ridiculous.
โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ห่างหายกันมานานกับคลิปจัดอันดับนะฮะซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็มีแอนิเมชันอันนึงที่มีชื่อว่า Skibidi ก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะมาแรงมากๆเลยนะ และแน่นอนว่าเวลาเราดูหนังหรือดูการ์ตูนและเรื่องเนี่ยเราอินมากๆเนี่ยเราต้องหาเกมสักเกมเล่นใช่ไหมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาจัดอันดับนะครับ map Skibidi ใน Roblox ที่มีอันไหนน่าสนใจก็มีหมดสิบ map ที่ผมคัดมานะครับนะเอาล่ะไม่ต้องพูดมากทำเพลงนะครับนะเราไปเริ่มคลิปกันเลยละกันนะ Let's go งั้นเราเริ่มที่ map แรกกันละกันนะครับ map นี้ก็มีชื่อว่า Skibidi Toilet vs Cameraman Beta ซึ่งตอนแรกเราเข้ามาทุกคนเลือกฝั่งก่อนว่าอยู่ฝั่งไหนครับแล้วก็จะมีทีม Cameraman และกับทีมเอ่อ Skibidi นะครับตามเรื่องนั่นนะครับนะอ่ะก็ทำการเลือกไปนะครับ แล้วก็ทำการเลือกตัวละครก็ทุกคนสามารถเลือกเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับก็จะมีตัวที่ต้องเติมด้วยนะก็ตัวที่ว่าน่าต้องปลดล็อกน่าต้องใช้เงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งพวกแบบพวกไททันอะไรพวกนี้หลังจากที่เราเลือกตัวละครเสร็จเนี่ยเราก็สามารถออกไปข้างนอกเพื่อที่จะใส่นัวกับพวก Skibidi ได้เลยนะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยผมก็จะให้อันดับอยู่ประมาณ A แล้วกันนะเนื่องจากว่าเกมเนี่ยมันยัง beta อยู่พวกโมเดลเนี่ยอะไรอย่างก็ค่อนข้างจะโอเคนะแล้วก็ map ต่อไปก็ map ที่ทุกคนเนี่ยก็น่าจะเล่นกันอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้ map นี้ค่อนข้างจะมาแรงแล้วก็โคตรสนุกมากๆเลยครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เล่นนะครับโคตรมันนะนั่นก็คือ map Toilet Tower Defense นะครับ map นี้เนี่ยก็ map ที่คล้ายๆพวก All Star นะครับก็เป็นการวางตัวแต่ว่าจากอนิเมะเนี่ย ไอ้พูด toilet มันคืออะไรวะมันก็ไม่ใช่เนอะมันเป็นเหมือนตัวละครในเกมสักอย่างแหละซึ่งแบบแนว tower นี้ก็เหมือนเดิมนะครับสุ่มตัวลงด่านสุ่มตัวลงด่านนะครับมันก็ดูน่าเบื่อแต่ว่าถ้าใครดูแบบว่าพวก Skibidi มาก็อาจจะอินแล้วก็มาเล่นก็จะสนุกนะครับเอาจริงถึง gameplay มันจะไม่ต่างอะไรกับพวก All Star ก็เถอะนะครับแต่ก็มันก็มันก็อินอยู่นะให้ได้เลย ถึงในด้าน gameplay เนี่ยมันจะไม่ค่อยต่างอะไรกับพวก All Star แต่ว่า ตอนนี้ผมกำลังติดแล้วก็เอสไปไอ้น้อง map ต่อไปครับก็เป็น map ที่มีชื่อว่า Ultimate Skibidi Toilet Roleplay ก็ตามชื่อ map นะครับแบบนี้เป็น map แนว Roleplay นั่นเองนะครับก็เราสามารถแต่งตัวเป็นตัวละครที่เราชอบเช่น Cameraman Titan Camera Titan ที วี หรือจะเป็นพวกฝั่งเอ่อ Skibidi ก็ได้แบบพวกตัวบอสนี่นั่นนะผมจำชื่อไม่ได้หรอกนะ <laughs> ตัวมันเยอะเกินนะก็เราสามารถแต่งตัว roleplay ได้แต่ว่าเกมนี้เราไม่สามารถจำว่าเราไม่สามารถตีกันได้เพราะว่ามันเป็นแค่ map roleplay นะครับนะแม่ถ้ามันตีกันได้นี่โคตรน่าจะมันเลยนะเสียดายมันตีกันไม่ได้นะครับ ถึง map จะไม่สามารถตีกันได้แต่ว่าพวกโมเดลเนี่ยคือแบบเลยว่าโคตรเหมือนและโคตรเท่นะครับสามารถเอาไปถ่ายหนังได้เลยนะครับนะผมให้ S เลยครับเพราะว่าโคตรสวยนะโมเดลคือสวยมากนะครับ map ต่อไปนะครับก็มีชื่อว่า Skibidi Toilet vs Cameraman Defense ซึ่ง map นี้ก็ map แนวใส่นัว e-sport นะครับนะเราสามารถเลือกฝั่งได้ว่าจะอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่ง Camera หรือจะอยู่ฝั่ง Skibidi ก็ได้นะครับนะหลังจากที่เราเลือกตัวละครเสร็จเนี่ยเราสามารถออกไปสามารถใส่นัวได้เลยนะครับนะแต่ผมแนะนำว่าเออเล่น Camera หมายว่ามันนะมันมีปืนด้วยนะแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยว Skibidi มีปืนนี่หว่าเออมันก็มีแต่ว่าไอ้พวกแบบว่าตัวใน Skibi เริ่มต้นเนี่ยมันจะไม่มีปืนใช้นะแบบมันจะมาเปล่าโง่ๆเลยนะ แต่ก็แล้วแต่ทุกคนว่าจะชอบฝั่งไหนนะครับนะ
My style is ridiculous. My style is ridiculous.
ซึ่งแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างสนุกมากๆเลยก็เอาไป S เลยก็ลิ้นพันเอาไป S S S เลย map ต่อไปครับก็ map ที่ชื่อว่า Skibidi Toilet Attack นะครับซึ่ง map นี้ก็ map เนี่ยคล้ายๆพวก map ซอมบี้ก็พวก Skibidi เนี่ยก็จะแบบว่ามาเป็นแบบ wave ๆไปแบบ wave นี้สิบตัว wave นี้ยี่สิบตัวคือคือมันจะมาเป็นแบบเป็น wave นะแล้วก็แบบว่าเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะครับนะโอ้ยเอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อืมตัวใหญ่จริงเลยเอ้ย เอ้ยน้องไม่เอาไม่เกไม่เอาไม่เก เอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่เอ้ยหาไม่ได้ดีกลัว เดี๋ยวเข้ามาได้เก๋ ยิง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  เฮ้ยตัวใหญ่ยิงเลยเอ้ย ยิงเลยตัวใหญ่ยิงเลย ก็ไม่เท่าไหร่หรอก เฮ้ย เนอะเนอะหน้านี้ ทำไมอยู่ดีกลายเป็นทีวีเกเอ้ยทีวีแมนทีวีเกแมนแล้ววะทีวีแมนเฮ้ย โอ้อยู่ดีกลายเป็นทีวีแมน แล้วก็ปืนนิดมือ <laughs> ดูปืนดิปืนแบบปืนเจ็ดหนึ่ง what the fuck ทีวีเกจริง ยิงเลยยิงเลยยิงเลยที่ยิงเลยยิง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  ที่ไหนนี่ไหนไหน ลากหัวไอ้น้องยิงยิงยิงเข้ามาได้แกะ นี่ไง ยิงยิงเอาตัวใหญ่เหรอผมก็ใหญ่เหมือนกันนะไปถึงแขนอะ ไปถึงแขนแล้วก็ตัวใหญ่ ใหญ่มาก อืมยิง อืม อืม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 เอ้ยมึงถึกจังวะ เอ้ยตัวใหญ่ ยิงเลยขนาดไหนกันเชียววะ นี่ยิงเลยไม่ได้กลัวหรอก อ๋ออ๋อ โอโอเคกลัวแล้วไปดีกว่าซึ่งแบบนี้ก็โคตรสนุกเลยครับแล้วก็จัดไประดับ เอส เอส เลยนะครับนะเราจะไม่กักนะครับ ของเขาดีจริง